สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะกับแซ่บหลายบายมะลิจ้ะพี่น้องจ้ามาพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ากับเมนูตำมาม่าเล็บมือนางจ้ะพี่น้องจ้ากินกับแคบหมูจ้ะแล้วก็อ่าตำใส่ไอ้ผักกระเฉดน้ำจ้ะพี่น้องผักกระเฉดลวก ลวกมาแล้วจ้ะแล้วก็มีแบบสดมากินนำจ้ะผักกระแยงหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องผักกาดแล้วก็ถั่วพูมะระขี้นกจ้ะพี่น้องและกุ้งลวกนี่กุ้งน้อยลวกใส่นำจ้ะพี่น้อง มามาจ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะ ตำแบบพริกแห้งพริกสดใส่นำกันจ้ะพี่น้องตำยำจ้ะ มามาจ้ะพี่น้อง ยุ้มเส้นนำกันคือเก่าจ้ะ เมนูวันหยุด ชิมเส้นก่อนพี่น้อง นัว แซ่บ ผักกระเฉดน้ำจ้ะ คิดอยาก อืม แคบหมู ถั่วพูค่ะ อืม นัวค่ะ แซ่บ อืม เล็บมือนาง เงา จวด อืม อืม อากาศดีดีพี่น้องบ่ค่อยร้อนจ้ะมื้อนี้ เล็บมือนางจ้ะ ผักขะแยงหอมๆ มะระขี้นก อืม แบบ อืม อืม แบบสดก็มีจ้ะ กระเฉดน้ำ อืม อืม เปิดมังคุด <laughs> พี่น้องสี่โลร้อย <laughs> เอามาขายในซอยจ้ะ ช่วงนี้หน้ามังคุดหน้าลองกองนะจ๊ะ หลายค่ะ อืม ตำพริกแห้งพริกสดใส่กันจ้ะ แซ่บอยู่ หมด อืม แซ่บ มะระขี้นกนึกว่าสิบ่เข้ากันจ้ะเข้ากันเสย อืมแซ่บ มักจ้ะพี่น้องแนวเส้นๆ อืม กับหมู ผัก อืม ห่าวมันใส่กัน อืม ครับ กับหมู อืม อืมผักกระเฉดน้ำลวกแบบนี้เข้ากันจ้ะ ตำมาม่า อืมครับ ครับ อืม อืม อืมครับ ครับจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าคือเก่าจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อจ้ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆจ้ะสำหรับการรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าแล้วก็สำหรับมื้อนี้สิขอตัวลาไปก่อนจ้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า